ที่สองนะครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เรากำลัง แพ็คจัดเตรียมส่งสมุนไพรให้กับผู้ป่วยนะครับ ท่านใดสนใจมีอาการยังไงก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือว่าสั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ใคร กินแล้วหายก็อย่าลืมบอกต่อด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะส่งให้กับ แฟลตนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลภาคใต้นะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็รอรับได้เลย ส่วนภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ภาคอื่นๆนะครับ ต่างจังหวัดก็ไม่เกินสามวันนะครับ เราส่งทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ว่า อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อาการและก็สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ถ้า ไม่รีบรักษานะครับ กว่าจะหายก็จะลุกลามบานปลายนะครับ ถ้าเรารีบรักษานะครับ ก็จะหายทันท่วงทีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนใจก็โทรมาปรึกษาหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ สวัสดีครับ